วันนี้เราทำอะไรกันคะตูน
ค่ะวันนี้เราจะมาตรวจสุขภาพกันนะคะ อันนี้เป็นการตรวจยังไงบ้างคะ
อันนี้จะเป็นการเจาะปลายนิ้วนะคะ เพื่อดูขนาดของเม็ดเลือดแดงค่ะ แล้วก็ดูสารพิษสารเคมีภายในเลือดค่ะ ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนอยู่ในระดับอันไหนบ้างแล้วค่ะ
วันนี้เราทำอะไรกันคะตูน
ค่ะวันนี้เราจะมาตรวจสุขภาพกันนะคะ อันนี้เป็นการตรวจยังไงบ้างคะ
อันนี้จะเป็นการเจาะปลายนิ้วนะคะ เพื่อดูขนาดของเม็ดเลือดแดงค่ะ แล้วก็ดูสารพิษสารเคมีภายในเลือดค่ะ ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนอยู่ในระดับอันไหนบ้างแล้วค่ะ
ก็คือแค่เจาะปลายนิ้วก็สามารถทราบได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาทำกันเลย อันนี้ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะก่อนมา
อันนี้ไม่ค่ะ อันนี้แค่ขอให้ทานข้าวมาปกติเลยค่ะ เพราะการดูตัวนี้ค่ะ
อืม
ดูการสะสมภายในร่างกายค่ะ
อืมไม่เจ็บเลยเนาะตูนเนาะ
ปลายนิ้วค่ะมดกัด
เออมดกัดไหนดูหน้ามดกัดหน่อย แค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
นิดเดียว
ใช้เลือดในปริมาณเล็กน้อยนะคะ
1 หยดค่ะ
หนึ่งหยดเท่านั้น
หนึ่งหยดเท่านั้
ใช่ค่ะ
เอง
น
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ค่ะ จากที่เจาะไปนะคะ ที่เราดูเม็ดเลือดแดงเนาะ ตอนนี้ขนาดเม็ดเลือดแดงอะค่ะ ก็จะมีไม่เท่ากันบ้าง
อืม
ที่เราเห็นตัววาวๆแสงเนี้ยค่ะ จะเป็นโลหะหนักสารพิษสารเคมี
ค่ะ
ซึ่งเราจึงจะแยกประเภทไม่ได้ว่าเป็นสารตะกั่วสารหนู
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะแยกได้เราต้องเจาะเลือดเพื่อไปตรวจอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะดูได้เบื้องต้นใช่ค่ะว่าในเลือดเรามีสารพิษสารเคมีอยู่เท่านี้
อันนี้ก็คือเบื้องต้นใช่ไหมคะอืมค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นคราบไขมัน
อือฮึ
ใช่เราก็จะเห็นได้เลยว่ากินเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช
ไขมันสูงอะไรอย่างง่
เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะเราไม่ได้ดูไขมันของวันนี้น้ำตาลของวันนี้หรือว่าโลหะของวันนี้
ี้ ดูสะสม
อันนี้คือสะสมใช่ค่ะว่าเราสะสมไปเท่าไหร่แล้วการทำงานของตับยังดีอยู่นะคะ
อื ม
ยังไม่บ่งบอกถึงว่าตับเราทำงานหนัก แล้วก็สารพิษสารเคมีที่ตัวเล็กๆที่เพิ่งรับเข้ามาค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้เขามาจากได้ทั่วเลย การกิน ควันรถสีผม
อ่า
ลิปสติกที่เราทากันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋ออืม
มาได้หมดเลยซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวของเราด้วยค่ะ อันนี้ถือว่าการกระจายตัวของเม็ดเลือดดี แต่มันน้อยเกินไปนิดนึง บางคนอาจจะเป็นภาวะโลหิตจาง
อ๋อมีค่ะ
เม็ดเลือดมันเลยน้อยค่ะอันนี้คือก็จะบ่งบอกได้เลย
อืมค่ะ
บางคนเพิ่งหมดประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยคือเสี่ยงเป็นโลหิตจางอยู่แล้ว อันนี้ก็เลยเห็นได้เลยว่าเฮ้ยเม็ดเลือดเขาเม็ดเลือดน้อยืใช่ค่ะแต่ถ้าบางคนไม่เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งหมดประจำเดือนก็ได้
อ มค่ะ
หรือว่ากำลังมีประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเลือดแดงเลยขับออกไปทำประจำเดือนหมด
อืมโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเค
สำหรับใครนะคะที่อยากลองมาตรวจเนาะเบื้องต้นดูอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาตรวจดูได้นะคะแค่เจาะปลายนิ้วเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ